พระเยซูกำลังจัดการกับคนคนที่อุ่นๆและไม่ร้อน ฟังฟังฟัง ในวิวรณ์สามข้อสิบหกบอกว่าดังนั้นเพราะเหตุที่เจ้าเป็นอุ่นๆไม่เย็นและไม่ร้อนเราจะคายเจ้าออกจากปากของเจ้า จะมีการออกจากปากของเราพระเยซูนะ บ้วน พุย โอ้โหเสียใจจัง นะเพราะงั้นเราต้องเย็นจัดหรือร้อนจัดไม่งั้นเชื้อโรคมันไม่ตายอุ่นๆเนี่ยเชื้อโรคดีนะนะนะคะเพราะงั้นต้องเย็นจัดมากๆร้อนจัดมากๆนะคะเราจะเป็นคนยังไงคะ อุ่นดีไหม อุ่นก็ดีนะไปทางนี้ก็ได้และไปทางนั้นก็ได้แต่พระเจ้าไม่เอาด้วยโอเคต่อมาค่ะ ให้สนใจการประกาศข่าวประเสริฐมากกว่าสนใจคำเผยยุคสุดท้าย พอเราโฟกัสแล้วเนี่ยเราจะไม่ทำเราจะไม่ประกาศแต่พระเจ้ายังต้องการให้คนไทยรู้จักกับพระเจ้า อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ ออกไปนะคะ ทุกข์มากเลย ขายของก็ไม่ได้นะคะมันตันไปหมดแล้วก็ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนทุกคนก็มีแต่คิดอยากฆ่าตัวตายด้วย เราเป็นไงคริสเตียนสบายพระเจ้าแต่ไม่เคยไปช่วยใครไม่ได้นะคะเราต้องช่วยเขาให้ประกาศข่าวประเสริฐที่แท้จริงเมื่อเรายกพระเยซูคริสต์พระองค์จะนำคนเข้ามาหาพระองค์เองเอเมนตามมาค่ะ ใน อันนี้เสร็จแล้วโอเคตอนนี้เรารู้หรือยังว่าเราต้องพูดภาษาแปลกๆถ้าไม่พูดนะแอนติไครสต์มาเสร็จเลยนะ มันตัดคอใช่ไหมพูดภาษาแปลกๆไว้ยับยั้งยับยั้งยับยั้งนะคะพูดภาษาแปลกๆไว้เพื่อเราเจริญรุ่งเรืองพูดภาษาแปลกๆไว้เพื่อเราจะได้แข็งแรงพูดภาษาแปลกๆไว้จะได้แก้ปัญหาอ่านพระคัมภีร์จะได้เป็นลูกกระสุนไม่ใช่มีแต่ลม <laughs> เอเมนนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าพระเจ้ากำลังอวยพรพวกเราทุกคนนะคะเราอธิษฐานด้วยกัน อ่ะทำอะไร อ้อ ข้อสุดท้ายอ่านด้วยกันค่ะมัทธิวสิบหกข้อสิบแปด สิบเก้า ฝ่ายเราบอกท่านด้วยว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และประตูแห่งนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหามิได้ เราจะมอบกุญแจของอาณาจักรแห่งสวรรค์ให้แก่เจ้า ท่านจะผูกมัดสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกผูกมัดในสวรรค์เมื่อท่านจะปลดปล่อยสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกปลดปล่อยในสวรรค์เอเมน จบจริงยัง อ่ะอ่านอีกข้อหนึ่ง ทรงประทานแก่เราอย่างเหลือล้นให้มีปัญญาสุขุมและมีความรู้รอบคอบพระองค์ได้ทรงโปรดให้เรารู้ความลึกลับในพระทัยของพระองค์ตามเจตนารมณ์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงดำริไว้ในพระองค์เองอ่านประสงค์ว่าเมื่อเวลากำหนดครบบริบูรณ์แล้วพระองค์จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกไว้ในพระคริสต์ เราทุกคนจะอยู่ในพระคริสต์ไหม อยู่แน่นอน